นับก่อนคนแรกหัวแถวนับเป็นภาษาไทย
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้าสองเก้า
ให้หวยข้างบนอีกแล้ว ต่อไปนับเป็นภาษาอังกฤษหัวแถวนับ
วัน
จันทร์
อังคารพุธ
ศุกร์
พฤหัสหายไปไหนอะ
ไม่กล้าพูดครับผมกลัวบาปหัดชื่อคุณพ่อของผมครับ
อ๋อเป็นลูกกตัญญูด้วยไม่กล้าล้อชื่อพ่อตัวเองต่อไปนะเป็นภาษาจีนหัวแถวนับ
เจ็ด
ตะเกียบ
ข้าวต้มไข่เค็ม
เก็บตังค์ด้วย
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เพื่อนเมา
เพื่อนเมาพาเพื่อนกลับบ้านต่อไปนะเป็นภาษาเขมร เป็นอะไรกัน
โอ้แม่งโคตรกวนตีนเลยอะไรเขมรก็มีเหรอวะ
ภาษาเขมร
ประ ประสเดเมียนประ
จักบงตอพอง มอทิว สิจว มนุยสวัสด เมียงเตรหนึ่ง
โหนับยากเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นเถอะ
ภาษาเขมรทำไมเขายังนับได้เลย
ขึ้นต้นด้วยปะ
เออปะก่อน
ประ ประเสรเมียนประประปรงปรงเฮเสรงตรงประตรูโปรจีทบรามโปรยประตรูปรากูฟังรู้เรื่องหรือเปล่า ประปรีสอง
อึดอัดก็มาเลื่อน
ประ ประประเด็กเอาคนเดียวจำแซบแซบซาม
ต้องปะก่อนเหรอคะ
อ่า
ป้า ป้า ป้าอย่างยี่สิบสี่ชั่วโมง
ปี
ปะ เดี๋ยวถีบกระเด็นไปนู่นเลย
ปะ ปะโปยโจยคเนียกระดอทอมทอมห้า